เลย อันนี้ซื้อเท่าไหร่บ่ที่นอนนี่ 300,000 พอดีนุ่มเนาะ มันหน้าหนาวพอดีเลย <laughs> เนาะทุกคนเนาะ ผู้สาวบ่ซื้อนะ บ่ได้ซื้อบ่ ຊື່ຈັ່ງໃດຜູ້ສາວ ສະບາຍດີ? ຊື່ແນດນະພີ່ນ້ອງ. ເຂີນເດ້ ຜູ້ສາວຢູ່ເຮືອນເນາະ. <laughs> ອຸ້ຍ ຕົກໃຈ ຕົກໃຈ <laughs> ເປາະເລີຍເດີ. ໂດຍ ຜູ້ສາວໂສດເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ບໍ່ທັນໄດ້ມີແຟນເນາະ. ໂດຍ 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 ສົນ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາມາຮອດ ເຮົາກໍໄດ້ພັກຄືນ ພັກກາງຄືນເນາະ ພັກບ້ານເຂົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຈະມາຖ່າຍເບິ່ງ ເຮົາມາເຈີບ້ານ ບ້ານເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມຸງ ຍັງມຸງອັນນັ້ນຢູ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ມຸງໄອ້ແປ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຍັງມຸງແປ້ນຢູ່ເປັນຫຼັກຢູ່ ຫຼືເພິ່ນເອົາໄມ້ແປ້ນເກົ່າໆ ເຮືອນເກົ່າໆເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພິ່ນກໍຍັງມຸງແປ້ນຢູ່. ເຂດນີ້ກໍຍັງເປັນຊົນນະບົດຄືເກົ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ ຍັງວິຖີແບບດັ້ງເດີມເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮືອນນີ້ກໍຈະເປັນເຮືອນຊົງບູຮານ ສະໄໝແຕ່ກີ້ຍັງມຸງແປ້ນຄືເກົ່າເດ້ພີ່ນ້ອງນະ. ປ້າ ໃຊ້ແປ້ນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຊ້ແປ້ນມຸງ. ອໍ ພີ່ນ້ອງ ເກົ່າແຮງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮືອນນີ້ກໍໜ້າຈະເປັນ 40-50 ຫຼືວ່າເກືອບ 100 ປີແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນມຸງແປ້ນຢູ່ເນາະ. ນີ້ ບ້ານນີ້ກໍຍັງມີເຮືອນແບບຊົງບູຮານຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ຍັງເປັນເຮືອນເກົ່າໆ ຫຼັງນັ້ນກໍໜ້າຈະແມ່ນເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເຈົ້າຂອງເຮືອນເນາະ. ນີ້ກໍຄືເຮືອນເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ປໍ ກວ່າແຫຼະ ເຮົາວ່າ 60-70 ໄປໄດ
ປະມານຢູ່ 40
40 ເນາະ 40 ປາຍເນາະ. ແຕ່ວ່າມຸງອັນນີ້ເນາະ.
ເຮົາເກີດມາກໍເຫັນເຮືອນນີ້.
ໂດຍ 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 ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເຈີເພິ່ນເຈົ້າຂອງເຮືອນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ທົ່ວໄປ
ພໍຂຶ້ນໄປເບິ່ງໄດ້ບໍ່? ໄປ ພາເຂົາຂຶ້ນໄປເບິ່ງນະ. ພາທຸກຄົນເນາະ ເຮົາຊິພາທຸກຄົນເຂົ້າໄປເບິ່ງເນາະ ວ່າຊົງບູຮານເນາະ. ວ້າວ ຂຶ້ນມາຮອດແລ້ວເນາະ. ພີ່ນ້ອງນີ້ ก็ยังบูฮานเนาะพี่น้องว้านี่เนาะพี่น้องอยากให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่ามุงแป้นพี่น้องเอ้ยนี่นี่เนาะทุกคนเนาะมุงแป้นมึงดูแป้นแป้นเก่าๆนะพี่น้องแป้นเฮือนทรงบูฮานตะกี้เพิ่นอาศัยมุงแป้นเนาะเนาะหลังจากที่เราเบิ่งข้างล่างแล้วเนาะขึ้นมาข้างบนเจ้าของเฮือนก็อยู่เป็นปกติเนาะโดยชายโสดเนาะเจ้าของเฮือนก็ชายโสดพี่น้องอ๋อนี่อ่าน
โอ้ไม่คือว่าโอ้ขนาดเนาะไม่
เก่าแก่ได้พี่น้องเก่าแก่ฝนตกนี่รั่วอยู่บ่
บ่ได้หัวได้
อืม
ย่านทางไว้
โดย
ขออนุญาตไปแล้วว่าเพิ่นมาส้มเพื่อนเพิ่น
นี่เนาะพี่น้องเนาะ
เพื่อนทรงบูฮาน
เพื่อนส้มบูฮาน
เนาะ
ตัวนี้ครอบครัว
สู้ๆนี่ก็จะเป็นแก๊สบูฮานเนาะน่าจะเป็นแก๊สอัน
ทหาร
แก๊สทหารพี่น้อง
พ่อเราเป็นทหาร
พ่อเราเป็นทหาร
พ่อเราเสียเฮ็ดแจกข้าวที่นี่
ชิ
อันนี้ก็หลายปีเลยนะนี่เนาะ
นำ
โดย
เดือนนี้แหละเขาแจกข้าวเดือนนี้
ร้านนี่ก็หลายปีเลย
โอ้เสีย
มา 3ค่ำ
โดยเสียเดือนนี่เนาะ
มา3ค่ำเสียเดือน5ปีกายนี้
แล้วมาแจกข้าวทำบุญแจกข้าวนำเพิ่นเนาะโดยนี่ก็คือเจ้าของเรือนพี่น้อง
จะอยู่คนเดียวอยู่นี่
นี่เนาะ
แล้วก็หลานก็
เนาะ
ชายโสด
ชายโสดเพิ่นเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าอยากปรับปรุงอยู่แล้วเนาะ
ปรับปรุงอยู่
อยากรื้อออกบ่ใหม่
รื้อออกเปลี่ยนใหม่เบิด
อยากใส่สังกะสีเนาะ
แม่น
โดยก็ยังหาเงินบ่ได้คือว่าแหละเนาะแม่นๆค่อยเฮ็ดไปเด้อเด้อบ่าวเด้อโดยเป็นกำลังใจให้สู้ๆเรือนเพิ่นเก่าอีหลีพี่น้องโอ้คักๆเรือนทรงบูฮานเนาะขอบใจขอบใจขอบใจโดยเราสิได้เลาะถ่ายอันเรือนหลังใหม่ต่อขอบใจเด้อนี่เนาะทุกคนเนาะบรรยากาศในหมู่บ้านเขตนี้ก็ยังถือวิถีชีวิตดั้งเดิมเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็สิใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมเนาะทุกคนก็คือหมายความว่าสิมีการตื่นเช้ามาก็สิออกไร่ออกสวนเนาะทุกคนเนาะเป็นวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายยังกินอยู่แบบชาวบ้านทั่วไปนี่เนาะนี่ก็จะเป็นเรือนบูฮานอีกหลังหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเป็นเรือนบูฮานอีกหลังหนึ่งเนาะอ๋อสบายดี <laughs> สบายดีสบายดีสบายดีแม่ใหญ่เป็นไอ้เฮ็ดหยังแม่ใหญ่น่ะ
เห็นยัง
โดย
สารกระตา
สากะตาบ่แม่น่ะโดยนี่เนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้หลังคาเฮือนได้นี่
<laughs> อยู่ดีมีแฮงเนาะแม่ใหญ่เนาะ
ดีลูกเอ้ยให้
โดย
แม่เพิ่นย่างบ่ได้
เออแม่ย่างบ่ได้เนาะ เป็นบ่ค่อยสบายเนาะ เป็นโรคเนาะพี่น้องเนาะอีแม่เพิ่นก็ย่างบ่ได้ เกิดอุบัติเหตุเนาะแม่ เป็นจั่งใดแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุ เออรถชนแล้วย่างบ่ได้มาเลยเนาะ โดย นี่ก็แม่เพิ่นก็อยู่ในบ้านหลังทรงเก่าทรงเดิมโบราณ สู้เด้อแม่เด้อเป็นกำลังใจให้หายไวเด้อเป็นกำลังใจให้สู้ๆโดย นี่เนาะพี่น้อง
อันนี้ก็เฮือนสมัยก่อนเนาะ
โดย
ไปเปลี่ยนมาแปลง
เออเรือนสมัยก่อนนะนี่พี่น้อง
แบบสมัยก่อน
นี่เนาะ อันนี้ก็เรือนทรงเดิมลาวเดิมเนาะลาวเดิมแต่กี้เนาะ โดย นี่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็มาเปลี่ยนเอาแป้นออกเนาะ
ทรงดั้งเดิมเนาะ
ทรงดั้งเดิม มาเปลี่ยนเป็นแป้นออกพี่น้อง นี่เปลี่ยน นี่แป้นที่ว่าเพิ่นเปลี่ยนออกมานี่นะ โดย นี่เนาะพี่น้องเปลี่ยนออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้ ไฟไหม้เพิ่นอยากเปลี่ยนเป็นแป้นเพิ่นว่า นี่เนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะ
โอ้ลูกแม่ใหญ่ทำงานอยู่ไทยผมบ่แม่ใหญ่
บ่อยู่เวียง
อยู่เวียงเออ ลูกแม่ใหญ่ทำงานอยู่เวียงก็เฮ็ดติดสินคือกันนี่
โดย
โอ้ โดย
เฮ็ด นี่ทั้งหมด
โดย
ตามชิ้นตามชิ้นตามแพดาม บ่มีบันเฮ็ดบ่มีเงิน
แม่ใหญ่นี่ตำแต่นี่บ่หรือว่าหลายอย่างแม่ใหญ่ตำแต่ติดสินบ่สิน
ตามตีนชิ้นนี่ตามชิ้นลาย
ตำสินลาย โอ้อยากเห็นแม่ใหญ่ตำสินลายเด้อ
ปีกายนี่ตามชิ้นลาย
บ่ได้เงินใช้แม่ใหญ่เนาะเงินว่า
บ่มีของ
เออลูกก็ไปทำงานจักคนแหม่ ไปทำงานจักคนลูก
สามคน
อยู่เวียงเบิดบ่ ผู้หญิงก็สามเลยนะแม่
มีแต่แม่ยิงบ่มีผู้ชาย
โอ้ สามสาวผู้ใดพี่น้องเอ้ยโสดนี่จองโลดอันนี้แม่เฒ่าใหญ่แม่เฒ่าเพิ่นว่ามีลูกสาวสามสาวยังบ่ได้ได้ผัวแม่นบ่แม่ใหญ่
บ่ได้เพราะว่าอยู่เวียง
อยู่เวียงเบิดเนาะอยู่โรงงานเนาะแม่
โรงงานตำผ้า
ลูก
โรงงานทอผ้า
ลูก
งานนะ
โดย
ชื่อน้อยจอย เตียง
อ๋อชื่อลูกอะไร
ลูก
โดย
ฟังไว้เด้อพี่น้องเด้อ ຊື່ລູກເພິ່ນ ອັນມີຊື່ແນວໃດກໍແມ່?
ຈ່ອຍ ເຕ້ຍ ນ້ອຍ.
ເຕ້ຍ.
ໂອ້
ຜູ້ເຕ້ຍນີ້ຄືຊິສູງເນາະແມ່.
ອັນຜູ້ເຕ້ຍນະ ໂຕສູງບໍ່ ຫຼືວ່າໂຕເຕ້ຍຈັ່ງເອີ້ນເຕ້ຍ?
ມັນຊຸກມັນຕ່ຳ.
ເອີ ມັນລະຕ່ຳ ຕ່ຳຫຼືເຕ້ຍ ເອີ ເຕ້ຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ຫຍອກແມ່ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫຍອກລະເນາະ. ໂອເຄເນາະແມ່ໃຫຍ່ເນາະ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໄດ້ເດີແມ່ໃຫຍ່ເດີ.
ຂອບໃຈຫຼາຍ ໂດຍ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ລະຫຼັງກໍຍັງຊົງແບບວິຖີຊີວິດດັ້ງເດີມ ຊົງບູຮານເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮືອນແຕ່ກີ້ແຕ່ກ່ອນຍັງຊົງລາວເນາະ ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍຍັງຕິດຝາແຖບ ຫຼືວ່າຝານີ້ເນາະ ແຕ່ກໍຍັງໃຊ້ແປ້ນມຸງອະໄລຢູ່ຄືເກົ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແຕ່ທຸກຄົນ ເຮົາຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງ ເຂົ້າໄປໃນໝູ່ບ້ານອີກເນາະ ເຂົ້າໄປເລິກໆເນາະທຸກຄົນເນາະ ໃນໝູ່ບ້ານ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເຂົ້າມາອີກມຸມໜຶ່ງຂອງເຮືອນຊົງບູຮານເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຊົງເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮືອນຊົງເກົ່າ ມຸງແປ້ນ ຊົງເກົ່າ ຊົງບູຮານເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຈະເປັນຊົງເກົ່າເດີມໆ ພີ່ນ້ອງ. ສັງເກດຫຼັງຄາໄດ້ ສັງເກດຫຼັງຄາໄດ້. ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ນີ້ຄືບ້ານນາທອງເນາະທຸກຄົນ ທີ່ວ່າເຮົາເດີນທາງເຂົ້າມາ. ແລ້ວກະນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈະເປັນແປ້ນເນາະ ມຸງດ້ວຍແປ້ນ. ແຕ່ກ່ອນມັນຈະຫາອັນໄອ້ສັງກະສີຍາກເນາະ ເພິ່ນກໍເລີຍໃຊ້ແປ້ນ ເພາະວ່າໄມ້ຂີດນີ້ມັນຈະຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ. ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ຍັງຖືວິຖີຊີວິດດັ້ງເດີມ ຍັງຢູ່ເຂດຊົນນະບົດຄືເນາະທຸກຄົນ ຫ່າງໄກສອກຫຼີກເດ້ພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນເດີນທາງມານີ້ກໍປະມານ 60-70 ກິໂລເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ
ເອົາຖ່າຍຫຼັງຄາເຮືອນເຈົ້າ.
ສະບາຍດີແມ່ ສະບາຍດີ. ໂດຍ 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 ໂດຍ. ອໍ ມາຫຼິ້ນນີ້ເນາະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນເຮືອນເຈົ້າເນາະ. ໂດຍ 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 ໂດຍ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ບັນຍາກາດໃນໝູ່ບ້ານ. ສະບາຍດີ ໄປທາງໃດແຫຼະນະ? <laughs> ນີ້ເນາະທຸກຄົນ
ມັນກໍເປັນແປ້ນແຕ່ສະໄໝກ່ອນໝົດ
ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເລົ້າເຂົ້າເພິ່ນກໍຊິມຸງດ້ວຍຫຼັງຄານີ້ເນາະ.
ເພື່ອຊິໄດ້ເປັນຫຼັງກໍເຕີບ ສະໄໝກ່ອນ
ຫຼັງຄາແປ້ນເນາະ.
ແມ່ນ ມັນເປັນຫຼັງຄາແປ້ນ.
ແຕ່ກີ້ເພື່ອຊິໄດ້ຫຼັງຄານີ້ມັນຍາກ ໄປຫາຊື້ສັງກະສີເຂົ້າເມືອງກໍໄກເນາະ.
ຍາກ ກວ່າຊິໄດ້ຈັກຫຼັງໜຶ່ງ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກວ່າຊິໄດ້ເປັນຫຼັງນີ້ກໍເຕີບໜຶ່ງ.
ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ມື້ນີ້ເອົາສັງກະສີມາໃສ່ແລ້ວມັນ
ໂດຍ ແມ່ນ ແມ່ນ ເພາະວ່າເພິ່ນເຮັດ
ແມ່ນ.
ຄືອັນນີ້ຍັງເປັນເລົ້າເກົ່າເນາະ ທີ່ວ່າມຸງຫຼັງຄາແປ້ນຈັ່ງຊີ້ນະ ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນນະ.
ບໍ່ປານໃດ ກໍຊ່ວງຫຼັງໆນີ້ແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າເຮົາມາເສີມແຕ່ງເອົາແລ້ວນະເນາະ ແຕ່ວ່າຫຼັງຄາຍັງເປັນເກົ່າໆຢູ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມຸງແປ້ນພີ່ນ້ອງ. ອໍ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິພາທຸກຄົນເລາະເບິ່ງໃນໝູ່ບ້ານນີ້ວ່າຊິມີຫຍັງແດ່ເນາະທຸກຄົນ ຂອງເກົ່າໆນະທຸກຄົນ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກໍໄດ້ເຂົ້າມາອີກໃນຈຸດໜຶ່ງຂອງໝູ່ບ້ານ. ອັນນີ້ກໍເປັນ
ຊຸມຊົນ
ຊຸມຊົນ ຫຼືວ່າໃຈກາງໝູ່ບ້ານເນາະ ແລະກໍອັນນີ້ກໍຈະເປັນເຮືອນເກົ່າອີກ ແຕ່ບໍ່ເກົ່າເນາະ ເພິ່ນເຮັດຊົງເດີມນະ ແຕ່ວ່າໄມ້ໃໝ່ນະພີ່ນ້ອງ.
ນີ້
ແບບວ່າອັນເພິ່ນເຮັດຊົງເກົ່ານະ ແຕ່ວ່າ
ມັນຖ່າຍ
ໄອ້ຍັງຊົງເດີມນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າໄມ້ໃໝ່ເພິ່ນເຮັດເນາະ. ນີ້ກໍເປັນໄມ້ມຸງຫຼັງຄາເນາະ ມຸງຫຼັງຄາເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຈົນວ່າອັນນັ້ນເນາະ ເນາະ ຈົນຢ້ຽວໄປເນາະ ມັນອັນນັ້ນໄປຈົນເຊໄປ.
ອໍ ເຊເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນເຮືອນເກົ່າໆສະໄໝກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ບູຮານນີ້ເນາະ.
ດຽວຈະພາທຸກຄົນຍ່າງເລາະເຂົ້າໄປໃນໝູ່ບ້ານອີກ ໃຫ້ມັນທົ່ວໝູ່ບ້ານເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ໄປຈັງໄດ
<laughs> ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ <laughs> ສະບາຍດີແມ່. ຊື້ທີ່ນອນບໍ່? ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພິ່ນກໍຊື້ທີ່ນອນເນາະ. ວ້າ ພີ່ນ້ອງ ຄັກອີ່ຫຼີ. ເລີຍ ອັນນີ້ຊື້ເທົ່າໃດບໍ່ທີ່ນອນນີ້?
300,000.
300,000 ພໍດີນຸ້ມເນາະ ມັນໜ້າໜາວພໍດີເລີຍ <laughs> ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຜູ້ສາວບໍ່ຊື້ນະ?
ບໍ່ ບໍ່ມີເງິນເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຊື້ບໍ່? ຊື່ຈັ່ງໃດຜູ້ສາວ? ສະບາຍດີ. ຊື່ແນດນະພີ່ນ້ອງ. ເຂີນແນ່.
ว้าโธ่ก็ยังบ่ได้เต้นเนาะ
เห็นบ่
เห็นนั่นล่ะ
พอบ่ได้ลงไอเห็นอยู่ไส
ລາວບໍ່ໄດ້ລົງໃດ
ไปนอนได้
ນອນມື້ຄືນນີ້.
ເອົາຄືນນີ້ກໍລະບໍ່ຈະບໍ່ເຫັນຂ້ອຍນະບໍ່
ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ສາວກໍເຂີນກ້ອງເນາະ ໂອເຄ ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າມາຈຸດນີ້ເຮືອນເກົ່າຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຈຸດນີ້ກໍຈະເຈີແຕ່ເຮືອນເກົ່າພີ່ນ້ອງນີ້ ປ້າ
รถจักรเขาจะไปซื้อเห็นเขาขี่มันจะเล็กอะไรเล็ก
ນີ້ ມີແຕ່ເຮືອນເກົ່າໆພີ່ນ້ອງນີ້
เขา
ເຂົ້າມາຈຸດກາງນີ້ແຮ່ງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ເຮືອນເກົ່າ ມີແຕ່ຄືເຮືອນຊົງບູຮານນະພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຊົງເດີມຫຼາຍຫຼັງພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຫຼັງນີ້ກໍເກົ່າແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ສະບາຍດີແມ່ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ໂດຍ ໂດຍ ເຮັດຫຍັງຢູ່? <laughs> ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ໝູ່ບ້ານ ຖືວ່າຊົນນະບົດນະພີ່ນ້ອງ ມຶງດູເຮືອນຍັງເກົ່າໆ ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ເຮືອນເກົ່າຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ນີ້ກໍເຮືອນເກົ່າພີ່ນ້ອງ ມຸງຜ້າແຖບ ຫຼັງຄາອັນນີ້ກໍຊົງເກົ່າແຮງເລີຍພີ່ນ້ອງນີ້ ປ້າໂທ້ ນີ້ເນາະ ມຸງແປ້ນພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ກໍຍັງຢູ່ຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກໍຍັງຢູ່ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ອໍ ໝູ່ບ້ານນີ້ກໍຄືໝູ່ບ້ານນາທອງເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ສຸດຍອດ ດຽວເຮົາຈະພາທຸກຄົນເຂົ້າໄປເລາະໃໝ່ເນາະ. <laughs> ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມຸງໄມ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມຸງແປ້ນ ອໍ ຫຼາຍຫຼັງເຕີບເລີຍພີ່ນ້ອງ ມຸງແປ້ນພີ່ນ້ອງ ປາດ ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຄາຍັງເກົ່າໆຢູ່ ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ມຸງແປ້ນ ເຄີຍເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ອັນນີ້ຄືວິຖີຊີວິດແບບຊົນນະບົດແທ້ໆເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ປາດໂທ້ ເຮົາເຂົ້າມາອີກໃນຈຸດໜຶ່ງຂອງໝູ່ບ້ານນະທຸກຄົນ. ນີ້ເນາະ ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ກໍຖືວ່າໝູ່ບ້ານແຫ່ງນີ້ກໍໄກເດ້ພີ່ນ້ອງ ໄກຈາກຕົວເມືອງ ເປັນ 20-30 ກິໂລເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຈະໄດ້ເດີນທາງເຂົ້າຕົວເມືອງໄດ້ກໍໄກເຕີບເນາະ. ຍັງໝູ່ບ້ານນີ້ກໍທາງເຂົ້າມາ ມັນມີທາງດຽວ ແລ້ວກໍມາເຂົ້າມາສຸດໃນໝູ່ບ້ານເນາະ. ທາງຫຼັງ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນພູຜາເນາະ ຫຼັງເຂົາເນາະພີ່ນ້ອງ ໝູ່ບ້ານຕີນເຂົາ ໝູ່ບ້ານຕີນພູຕີນຜາເນາະທຸກຄົນ. ກໍມາເຈີຊາວບ້ານເພິ່ນສ້ອມລົດພໍດີເລີຍເນາະ. ຊາວບ້ານເພິ່ນສ້ອມລົດພໍດີເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ກໍຍັງເປັນຊົງເດີມ ຊົງບູຮານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເພິ່ນກໍແປງລົດເນາະທຸກຄົນເນາະ ແປງລົດ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ແປງລົດໄຖເນາະ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຖືວ່າ ນີ້ກໍໜ້າຈະເປັນເຮືອນເນາະ. ໄກເຕີບໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ໝູ່ບ້ານນີ້ ກໍຫຼາຍເປັນຈຸກໆໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍຊິເຮັດຍາວໆເປັນແຖວໄປຊີ້ເນາະ ໝູ່ບ້ານໄກນະພີ່ນ້ອງ ໄກພໍສົມຄວນເນາະ. ນີ້ ນູ້ນຫຼັງນັ້ນກໍຈະເປັນເຮືອນຊົງເດີມເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຊົງບູຮານຫຼັງນັ້ນ. ດຽວຊິໄປພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງອີກເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ຂາຍຂອງບໍ່? ໄດ້ຫຍັງຂາຍຫັ້ນນະ? ໂດຍ ຂາຍຈາມເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເນາະ ສະບາຍດີລະ. <laughs> ຂາຍດີຢູ່ບໍ່?
ຂາຍດີຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ ພໍໄດ້ຂາຍຢູ່ເນາະ ເພິ່ນວ່າ ຂາຍໃນເຮືອນກໍພໍໄດ້ຂາຍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລູກຄ້າກໍຫຼາຍໆ ລູກຄ້າຕົວນ້ອຍໆມາແຍ່ງກັນຊື້ຢູ່. <laughs> ກິນເຂົ້າທ່ຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຊິພາທຸກຄົນ ຂອບໃຈເດີ ດຽວພາທຸກຄົນນັ້ນໄປເລາະເບິ່ງອີກເນາະ ມຸມໜຶ່ງຂອງໝູ່ບ້ານ. ປ້າ ພີ່ນ້ອງເຂົ້າມານີ້ ຄົນ ນີ້ເຮືອນຫຼັງນີ້ກໍຍັງມຸງແປ້ນຄືເກົ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ. ປ້າ ໂຊນນີ້ພີ່ນ້ອງ ບ້ານກໍຊິມາສຸດໃນໂຊນນີ້ເນາະ ຫຼັງຄາ ບ້ານນີ້ກໍຫຼາຍຫຼັງຄາເຕີບໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ໝູ່ບ້ານພີ່ນ້ອງ ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ. ໝູ່ບ້ານນີ້ກໍໃຫຍ່ພໍສົມຄວນໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ສະບາຍດີ. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ. ມາແຕ່ໃສອັນນີ້?
ມາແຕ່ໄປເອົາລູກ.
ມະຂາມຫວານບໍ່ນະ ສຸກແລ້ວບໍ່?
ມະຂາມສົ້ມ.
<laughs> ນີ້ນະທຸກຄົນເນາະ ບັນຍາກາດໃນເຂດຊົນນະບົດກັບໜ້າຢູ່ຢູ່ໃດ໋ພີ່ນ້ອງ ອາກາດກໍດີຢູ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມັນກໍຈະມີພື້ນໄວ້ຂ້າງຫຼັງ. <laughs> ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. <laughs> ສະບາຍດີ. ໂດຍ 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 ໂດຍ. ຊິພາກັນໄປສວນໄປໄຮ່ບໍ່ນະຮະ? ອໍ ອອກນາເນາະ. ໂດຍ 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 ໂດຍ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ບ້ານເຈົ້ານີ້ມ່ວນເນາະ ຢູ່ກັນແບບລຽບງ່າຍ ຍັງຄືເກົ່າ. ໂດຍ ໂດຍ ຍັງເປັນແບບວິຖີຊີວິດແບບເກົ່າໆເນາະ.
ເຄີຍໄປເຄີຍມາຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ ເຄີຍມາຢູ່. ອັນນັ້ນ ເຮົາກໍຊິພາທຸກຄົນຍ່າງເລາະຖ່າຍອີກຕໍ່ໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ເນາະ ໝູ່ບ້ານນີ້ ເພິ່ນກໍຢູ່ໃນຊອກຫຼີກເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າມາກໍເຈີພູເຂົາພໍດີເລີຍ ດ້ານຫຼັງເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໄປເຈີຜູ້ສາວແລ້ວພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໄປທາງໃດນີ້ມື້ນີ້?
ມີຢູ່ເຮືອນ.
ຜູ້ສາວຢູ່ເຮືອນເນາະ. <laughs> ອຸ້ຍ ຕົກໃຈ ຕົກໃຈ <laughs> ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ໄດ້ໄປໃສເນາະ?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ຢູ່ເຮືອນ.
ໂດຍ ຢູ່ເຮືອນເນາະ. ປົກກະຕິໄປທາງໃດ ໄປເຮັດວຽກບໍ່? ປົກກະຕິຫາຢູ່ຫາກິນແບບໃດ?
ປົກກະຕິກະບໍ່ໄດ້ໄປໃສດອກ ບໍ່ໄດ້ດຸບໍ່ໄດ້ໝັ່ນ ຢູ່ເຮືອນນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ ບໍ່ມີແນວເຮັດເນາະ. ໂດຍ
ມີແນວເຮັດ.
ບໍ່ໄດ້ໄປກົນມັນບໍ່?
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ໄປກົນມັນບໍ່?
ບໍ່ ມີແຕ່ເຂົາເຈົ້າເຮັດ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຊື່ຈັ່ງໃດເນາະເຈົ້າ?
ຊື່ສາວມີ.
<laughs> ສາວມີເນາະ. ເປັນຜູ້ສາວບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ຜູ້ສາວ.
ໂດຍ ຜູ້ສາວໂສດເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ບໍ່ທັນໄດ້ມີແຟນເນາະ.
ຍັງ.
ໂດຍ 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 ສົນໃຈຜູ້ບ່າວຕ່າງປະເທດບໍ່?
<laughs> ผู้บ่าวไทยบ่ ผู้บ่าวต่างประเทศจั่งซี้
คันเขาเจ้ามักกะสนใจแหละเนาะ
แม่นๆ เนาะทุกคนเนาะ เป็นความเพิ่นพร้อมเปิดใจได้พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง เฮาก็เว้าหยอกเพิ่นเนาะ เว้านัวหัวม่วนเพิ่น โดย อันนี้ก็คือหมู่บ้านนาทองเนาะ ทุกคนเนาะ โดย ก็ถือว่ายังอยู่แบ บเรียบง่ายคือเก่าเนาะพี่น้อง อันนี้สุดอยู่ สุดแค่นี้เนาะ สามีเนาะ
อันภาคเบื้องนั้นเนาะ เพราะว่าภาคเบื้องนั้น
เป็นเซบ่ เป็นเซ เป็นเซเนาะ
ภาคเซ
โดย เฮาสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งอีกเนาะ มุมหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ โอเค ขอบใจเด้อสามีเด้อ โดย นี่เนาะทุกคนเนาะ เข้ามาจุดนี้ก็จะเจอผู้เฒ่าผู้แก่และผู้สาวเนาะทุกคน สบายดี สบายดี สบายดีแม่ สบายดี โอ้ <laughs> ผู้บ่าวขายเลขนะพี่น้อง <laughs> สบายดี สบายดี เมื่อวานนี่ออกเลขหยังวานนี่ เลขแมงมุม แมงมุมเนาะ นี่เนาะพี่น้อง <laughs> สบายดีแม่ใหญ่
สบาย
สบายดี สบายดีแม่ หนาวบ่ จะมานั่งพิงแดด โดย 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 <laughs> โดย โดย ขอไปหน่อยเด้อ โดย โดย อ๋อ ขายเครื่องเนาะ อยู่นี่เนาะ <laughs> นี่เนาะทุกคนเนาะ เลาะมาฮอดส่วนหมู่บ้านเนาะ เพิ่นก็สิมีแบบเฮือนทรงเก่าทรงใหม่เนาะทุกคนเนาะ มีหมูพี่น้อง มีหมู ก็จะมีแบ้เนาะพี่น้อง เฮาก็มาสุดหมู่บ้านเลยนะพี่น้อง รู้สึกว่าจะมีผังเซเบิ่งนั้นเนาะ เฮือนซานคน เฮาก็จะบ่ได้ข้ามไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าไกลเติบแต่เฮาบ่ได้ข้ามไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเฮือนปลูกใหม่เนาะพี่น้อง นี่น่าจะเป็นทางไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิลองเลาะไปเบิ่งอีกก่อนเนาะ ทุกคนเนาะ พาทุกคนเลาะไปเบิ่งอีก นี่พี่น้อง โอ้ พี่น้อง เฮือนก็ยังไกลหมู่บ้านเนี่ย บางคนก็หากันนึ่งข้าวก็มีพี่น้อง นี่เนาะทุกคนเนาะ บ้านก็มาสุดอยู่ในนี่ หมู่บ้านเพิ่นก็มาสุดอยู่ในจุดนี้เนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็สิมาจบคลิปส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ พ้อกันใหม่ EP ต่อไปเนาะทุกคนเนาะ โอเค บ๊ายบาย.